สวัสดีครับผมพอกับเม้งแดง ชาแนล คือเก่าครับ วันนี้พาพี่น้องมาหาจับปลาข่อนครับผม หาเลาะปลาข่อนหาเคียกบครับ
สวัสดีค่ะจับปลาข่อนกันค่ะนี่ ปลาเข็ง อืม อืมอืม ลงขึ้น
ก็พอได้จับอยู่ครับพี่น้อง หาสุยางสุแนวครับช่วงนี้ ไปครับไปลุ้นไปชมกันครับวันนี้ว่าจะหมานบ่จะได้ยังไงแน่ครับผม
อืม ปลาเข็ง
อืมแม่ไงครับ
มาขันปลานำกันเด้อจ้ะนี่ เออ
ปลาขึ้นปลาหลายหลายพี่น้องครับ ปากน้ำหลายครับพี่น้องจับบ่ได้ครับ ประมาณสามสี่มือเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแวะมาเบิ่งใหม่ครับผม ไปครับ
ที่หามาเนาะค่ะหนูแดงทำการต้มทันทีค่ะพี่น้องค่ะมีแต่ปลาเข็งเนาะค่ะได้บ่หลายค่ะ นี่ค่ะทำการต้มเลยค่ะ ต้มปลาเข็งหน่อยที่หามาเนาะค่ะมาสดหอนๆน้ำกันค่ะพี่น้อง
แกงปลา โอ้หอมใช่ไหม
จ้าใส่ผัก
เออคืนนั้นเนาะขาตั้งกัน
ขะแยงใบ
เล่งตำเล่งตำ
กะเพราเนาะค่ะแล้วก็ต้นหอมค่ะพี่น้องสะค่ะใส่ลงหลายๆค่ะมันจังสิแซ่บค่ะพี่น้อง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะต้มปลาค่ะ
บ่
ปาดหอมผักขะแยงเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะต้มปลาข่อนที่หามาเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ต้มหนึ่งพอดีค่ะ มากินข้าวง่ายเสาเนาะค่ะพี่น้องเบิ่ง ไอ้ทวนๆเลยค่ะหอมๆน้ำกันค่ะ มาจากกินข้าวน้ำกันค่ะอันนี้ต้มปลาหนูแดงต้มเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ป่นปลาทูเนาะค่ะ ที่หนูแดงป่นไว้ตั้งแต่เช้าๆแล้วค่ะแล้วก็มีผักแก้วเนาะค่ะผักลืมผัวค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะอันนี้แม่เก็บมาเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิมากินข้าวน้ำกันค่ะสดแกงปลาหอนๆน้ำกันค่ะมาค่ะ ค่ะมากินข้าวน้ำกันกับหนูแดงค่ะพี่น้อง บ่าวเหม่งเพิ่นกินแล้วเนาะค่ะ หืม แซ่บอะค่ะ มาเด้อค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับยัง
ใช่บ่แม่
แซ่บ หามาแบบสดๆต้มกินแบบสดๆนี่แซ่บเด้อค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูแดงขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วค่ะไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งได้เด้อค่ะพี่น้องคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ